อากาศดี วิวดี ร่มรื่นดี นั่งเล่นชายทุ่งชมธรรมชาติเพลินๆ พักผ่อนยุคโควิด ต้องอยู่กับธรรมชาติเนียนๆไปค่ะ
มาขอ เอาไว้ให้พระอาจารย์
ไปให้จานเลยให้จาน ไปเล่นบอลเล่นบอลน้ำกันไปสองตัว
อันนี้เป็นโชว์รอบบ่าย โชว์แนวน้ำ
พบกันอีกแล้วนะคะ เที่ยวแบบมีธรรม กับหลวงพี่มะเหมี่ยวในคลิปที่ห้า เราก็ยังอยู่ที่วัดหุบกระทิงกันนะคะ พระอาจารย์มหาสงกรานต์ก็ได้พาเราไปชมบริเวณวัดโดยรอบค่ะ ซึ่งมีหลายๆจุดเช็คอิน ถ่ายรูปทั้งหอชมวิว บ่อน้ำ ทุ่งนา สะพานข้ามบ่อน้ำ ใครอยากให้อาหารกระต่ายก็ได้นะคะ อีกทั้งยังมีควายเผือกพ่อแม่ลูก น่ารักมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้มันมาคลอดที่นี่ค่ะ เจ้าโควิด ตัวในท้อง
เนาะ
เนี่ยค่ะคือลูกมัน
โอ้ยลูกมันก็โตแล้วนี่
มาจากพระนอนเลยค่ะ
เนาะ
ไปเอามาจากพระนอนทั้งคู่เลย
อ๋อ
เอาของแถมมาด้วยไง ติดท้องมามาคลอดช่วงโควิดพอดีใช่
มาคลอดที่นี่
พ่อกับแม่มัน พระอาจารย์มันท้องอีกหรือเปล่า ทำไมท้องมันใหญ่จังอะ ไม่ใช่ทำไมตัวมันใหญ่จังเลยอะ
ไอตัวเนี้ยนะ มันตอนมาไง
มันอ้วนมากเลยนะคะ
มันสุกเขาเลี้ยงเลี้ยงมันดีเกิน
น้องโควิด น้องโควิด
โควิดตัวโน้น ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้ชื่อบุญพาครับ
บุญพา
อันนู้นวาสนา
บุญพาวาสนาโควิด
ไอ้นั่นไอ้นั่นโควิดครับ
พาไม่หันมาเลย
มัน
คุณพามองหลวงพ่อนั่นน่ะ
อืม
เอากลับไว้ป้านอนไปเลยงั้นน่ะ
<laughs> ไปรถอะไร เอารถอะไรไปคะ
รถตู้
รถตู้ใช่ไหม
อืม
สวัสดีนะ เป็นไงอยู่สบายดีนะเรา
นี่
โอ้สบายเลยเนี่ยมีที่นอนสบาย
อืม
ดีนะ ดีนะ
เจ้าบุญพาเนี่ยนะคะ เขามาจากวัดพระนอนจักรีวรวิหารค่ะ มาพร้อมกับเจ้าวาสนาและลูกซึ่งอยู่ในท้อง พระอาจารย์มหาสงกรานต์บอกว่าช่วงนั้นเป็นสถานการณ์โควิด ก็เลยให้มีการประกวดตั้งชื่อ และผลโหวตมากที่สุดก็คือโควิด ก็เลยชื่อว่าโควิดค่ะ
เขาเดินกลับมาเข้าคอกเอง
จำได้
รู้ รู้ถึงเวลากลับบ้าน
เข้าคอกเองดีกว่าไม่มีใครไปรับใช่ไหมครับ
เขาชอบกินกล้วยน้ำว้าสุกนะ ถ้ามีกล้วยน้ำว้าสุกมานะ จะอยู่ตรงไหนนะคนมายืนตรงแถวแถวเนี้ยเห็นนะรีบวิ่งมากลับมาคอกเลย
ทางด้านนี้ก็เป็นสระมุจรินนะคะ มีจุดเช็คอินถ่ายภาพ พร้อมมีป้ายกำกับอยู่ด้านหลังว่าวัดหุบกระทิง ดูไปก็น่านั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจอยู่นะคะ จากนั้นพระอาจารย์มหาสงกรานต์ก็พาเยี่ยมชมตลาดและรอบๆบริเวณวัด กว้างขวางพร้อมประโยชน์ใช้สอยทุกๆตารางเมตรเลยค่ะ หลังจากที่เที่ยวชมวัดหุบกระทิงกันจนอิ่มหนำสำราญ ก็ถึงเวลาต้องขอลากลับกันก่อนนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปนะคะ เจ้าภาพจะนิมนต์ไปชมสวนที่บ้านสุพลบรัตน์ที่เพิ่งจัดตกแต่งสวน อาจจะยังไม่ร่มรื่น แต่รับรองว่าถ้าตกแต่งเสร็จแล้วต้องน่าชมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปที่ห้านี้ หลวงพี่มะเหมี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ